สวัสดีครับกับผมนาย Pagornkiart Panphakdee เป็นนักศึกษาคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมเครื่องกลชั้นปีที่สาม จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนออนไลน์เกี่ยวกับระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์ Engine Cooling System นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ครับผมสำหรับระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ เมื่อเครื่องยนต์ทำงานเป็นเวลานานนะครับ ก็จะเกิดความร้อนที่สูงขึ้น เราจึงจำเป็นที่จะต้องมีการระบายความร้อนออกจากเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งหน้าที่ของระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์เลยก็คือ เพื่อการระบายความร้อนที่เกิดจากการเผาไหม้ภายในกระบอกสูบ ป้องกันไม่ให้ความร้อนสูงจนเกินไป แล้วก็ซึ่งถ้าเราไม่มีการระบายความร้อนออกจากเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เราก็จะเกิดการชำรุดเสียหายสึกหรอได้ และไม่อาจทำงานเป็นเวลานานติดต่อกันได้นะครับ ครับผมลักษณะของการระบายความร้อนในเครื่องยนต์นะครับ มีอยู่สองวิธีก็คือ หนึ่งนะครับ การระบายความร้อนด้วยอากาศเป็น air cooling นะครับ สอง การระบายความร้อนด้วยน้ำเป็น water cooling นะครับ การระบายความร้อนด้วยอากาศ air cooling นะครับ เพื่อให้ความสามารถในการระบายความร้อนได้ดีนะครับ เราจะสร้างครีบไว้รอบๆเสื้อสูบนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงที่เมาส์ชี้ก็คือครีบนะครับครีบระบายความร้อน ระบายยังไงเรามาฟังกันนะครับ เราจะเห็นได้ว่าลูกศรสีฟ้านะครับ ก็คือลมเย็นนะครับ ลูกศรสีแดงก็คือลมร้อนครับ เมื่อเราขับรถจักรยานยนต์ไปนะครับ ก็จะมีลมเย็นมาปะทะที่เสื้อสูบนะครับ ก็จะผ่านครีบระบายความร้อนไปนะครับ ผ่านครีบไปปุ๊บ ก็จะผ่านการระบายความร้อนไปปุ๊บ พอออกทางด้านหลังเครื่องนะครับ ก็จะกลายเป็นลมร้อนนะครับ ซึ่งเท่านี้นะครับ ก็จะจบกระบวนการระบายความร้อนด้วยอากาศแล้วนะครับ เรามาดูการระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ water cooling การระบายความร้อนเป็นที่นิยมมากที่สุดนะครับ เนื่องจากมีการระบายความร้อนที่ดี มีการระบายความร้อนได้รวดเร็ว และควบคุมอุณหภูมิน้ำได้ดีนะครับ ควบคุมอุณหภูมิของเครื่องยนต์ได้ดีด้วย ในส่วนประกอบของการระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ก็คือ หนึ่ง หม้อน้ำ radiator นะครับ หม้อนะครับ หม้อน้ำนะครับทำหน้าที่บรรจุน้ำที่ใช้สำหรับระบายความร้อนของเครื่องยนต์ และสำหรับน้ำหล่อเย็นที่ได้รับความร้อนมาจากเครื่องยนต์นะครับ มาระบายความร้อนให้กับอากาศนะครับ ก็จะมีอากาศผ่านหม้อน้ำตัวนี้มานะครับ ครับผมสองนะครับ ฝาปิดหม้อน้ำ radiator cap นะครับ ฝาปิดหม้อน้ำนะครับทำหน้าที่เก็บแรงดันในหม้อน้ำนะครับทำให้จุดเดือดของน้ำเพิ่มสูงขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส จากเดิมนะครับ จุดเดือดของน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสนะครับ ปัญหาความดันของหม้อน้ำก็จะถูกควบคุมด้วยฝาหม้อน้ำนะครับ สามครับ พัดลมเครื่องยนต์ Engine Fan นะครับ พัดลมหม้อน้ำนะครับ จะทำหน้าที่ดูดอากาศผ่านหม้อน้ำนะครับ เพื่อพัดลมร้อนออกจากหม้อน้ำนะครับ นี่ครับ เราจะเห็นได้ว่ากระบังลมรอบๆหม้อน้ำนะครับ รอบๆใบพัดนะครับ จะเป็นกระบังลมนะครับ รอบๆ ตัวนี้นะครับ จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของพัดลมนะครับ เพื่อให้มีแรงลมที่ดีมากขึ้น ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อนเพิ่มมากขึ้นนะครับ สี่นะครับ ปั๊มน้ำนะครับทำหน้าที่ทำให้น้ำหมุนวนในเครื่องยนต์นะครับ ปั๊มน้ำที่ใช้ในเครื่องยนต์ส่วนมากนะครับ จะเป็นแบบแรงเหวี่ยงนะครับ ซึ่งจะถูกติดตั้งอยู่ด้านหน้าของเครื่องยนต์ หรือยึดติดอยู่กับเสื้อสูบนะครับ เราจะเห็นได้ว่านี่ครับปั๊มน้ำปั๊มน้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าจากหม้อน้ำนะครับ ก็คือน้ำจากหม้อน้ำนั่นเองครับ ตรงนี้จะเป็นตัวเพลานะครับ เพลาตัวนี้จะต่อจากตรงนี้ก็จะเป็นพูเล่ บางรุ่นก็จะเป็นพูเล่เฉยๆหรือบางรุ่นก็จะเป็นดุมพัดลมด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นเพลาตรงนี้เป็นกังหันใบพัดนะครับ ก็คือพัดน้ำก็คือทำให้สร้างแรงดันภายในชุดระบายความร้อนนะครับ ตรงนี้ก็คือทางออกโพรงน้ำนะครับ ก็คือตรงเสื้อสูบนั่นเองครับ เทอร์โมสตัทนะครับ เทอร์โมสตัทนะครับ หรือว่าวาล์วน้ำนั่นเองครับ เป็นวาล์วที่ควบคุมการปิดเปิดด้วยอุณหภูมิน้ำนะครับ ซึ่งถ้าอุณหภูมิถึงจุดที่วาล์วน้ำกำหนดหรือว่าผู้ผลิตกำหนดมาว่าวาล์วน้ำรุ่นนี้จะเปิดอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด องศา หรือว่าบางรุ่นนะครับ จะเปิดที่ แปดสิบสาม องศา วาล์วน้ำก็จะเปิดทำการให้น้ำผ่านได้นะครับ ซึ่งแต่ว่าถ้าอุณหภูมิไม่ถึง เจ็ดสิบแปด หรือว่า แปดสิบสาม องศานะครับ วาล์วน้ำก็จะไม่เปิดนะครับ น้ำก็จะไม่ออกจากเสื้อสูบสำหรับถังพักน้ำนะครับ ถังพักน้ำนะครับทำหน้าที่ก็คือเมื่อน้ำในหม้อน้ำขยายตัว มันจะดันผ่านวาล์วที่ฝาปิดหม้อน้ำนะครับ ไหลมาพักน้ำที่ถังพักนะครับ เมื่อแต่ว่าในเมื่อเครื่องเย็นเย็นลง น้ำน้ำและแรงดันลดลง มันก็จะดูดน้ำจากถังพักน้ำไหลเข้าสู่หม้อน้ำเหมือนเดิมครับ เจ็ด ท่อน้ำนะครับ ท่อน้ำทำหน้าที่ลำเลียงน้ำร้อนจากเครื่องยนต์ไประบายความร้อนที่หม้อน้ำและลำเลียงน้ำที่เย็นกลับเข้าสู่เครื่องยนต์นะครับ ซึ่งท่อน้ำจะสามารถแบ่งออกเป็นสองแบบนะครับ ก็คือ หนึ่ง ท่อน้ำตัวล่างนะครับ จะทำหน้าที่ ก็คือเป็นตัวนำน้ำที่เย็นแล้วกลับเข้าสู่เครื่องยนต์ ส่วนท่อน้ำด้านบนก็คือนำน้ำที่ร้อนออกมาระบายความร้อนที่หม้อน้ำนะครับ ครับผมสำหรับการทำงานของระบบระบายความร้อนด้วยน้ำก็คือ ปั๊มน้ำนะครับ จะมีหน้าที่ปั๊มจากน้ำเย็นนะครับ นี่ครับน้ำเย็นเพื่อทำการระบายความร้อนนะครับ น้ำเย็นก็คือน้ำสีเขียวนะครับ น้ำร้อนก็คือน้ำสีแดงนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือ วาล์วน้ำนะครับ วาล์วน้ำจะทำหน้าที่ก็ต่อเมื่อ อุณหภูมิถึง เจ็ดสิบแปด องศา หรือว่า แปดสิบสาม องศา วาล์วน้ำก็จะทำการเปิดให้น้ำไหลผ่านได้นะครับ เมื่อน้ำไหลผ่านได้ ก็จะผ่านมาตรงนี้ครับ นี่ก็คือท่อน้ำตัวบนนะครับ อันนี้คือหม้อน้ำนะครับ ผ่านการระบายความร้อนออกมา ตรงลูกศรสีฟ้าก็คือลมเย็นนะครับ ผ่านออกมา ผ่านออกมา น้ำก็จะเข้าสู่ปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำก็จะปั๊มน้ำเข้าสู่โพรง ระบายความร้อนเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระบอกสูบ ตรงนี้เป็นฝาสูบ พอระบายความร้อนเสร็จแล้ว น้ำก็จะผ่านไปที่ เทอร์โมสตัทนะครับ เทอร์โมสตัทก็จะ เปิดให้น้ำผ่านมาอีกครับ ก็จะวนการระบายความร้อนอย่างนี้เรื่อยๆครับ เรามาดูวิธีการบำรุงรักษาระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ หนึ่งนะครับ ควรตรวจดูระดับน้ำทุกๆครั้งก่อนสตาร์ทเครื่องนะครับ หรือว่าอย่างน้อยทุกๆ สองถึงสาม วัน ซึ่งปกติแล้วระดับน้ำควรอยู่ตรงที่หม้อคอหม้อน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าบางรุ่นจะเป็นหม้อพักน้ำนะครับ ก็จะมี บางรุ่นจะเป็น max กับ min บางรุ่นจะเป็น low กับ full นะครับ ก็จะให้อยู่ตรง full นะครับ หรือว่าบางรุ่นจะเป็น max ก็ให้อยู่ตรง max นะครับ แต่ถ้าต่ำกว่า low หรือว่าต่ำกว่า min ไปแล้ว ให้ทำการเติมนะครับ สองนะครับหมั่นตรวจเช็คตามรอยรั่วต่างๆนะครับ เช่น ท่อยางหม้อน้ำ ครีบลำ ครีบรังผึ้ง ปั๊มน้ำนะครับ เรามาดูรูปที่หนึ่งนะครับ ก็คือตรงนี้ก็คือ ท่อยางหม้อน้ำนะครับ ก็คือ ตรงนี้สะอาดครับ สะอาดไม่มีน้ำรั่วนะครับ เรามาดูรูปข้างล่างนะครับ รูปที่สอง ตรงนี้ถ้าเกิดรถเรามีน้ำรั่วแบบนี้ ให้เราทำการ เปลี่ยนท่อยางหม้อน้ำหรือเช็คท่อยางหม้อน้ำนะครับ และทำการแก้ไข เพื่อทำพอทำการแก้ไขเสร็จแล้วให้เราเติมน้ำลงไป และเช็คให้ดูอีกทีนะครับ เราจะเห็น ถ้ามันเป็นรูปแบบเหมือนรูปด้านบนไม่มีน้ำรั่วนะครับ ก็ผ่านนะครับ ส่วนสามนะครับ ครีบรังผึ้งนะครับ ถ้ามีน้ำรั่วตรงครีบรังผึ้งแบบนี้ ให้เราทำการ เช็คซ่อมเปลี่ยนหม้อน้ำได้เลยนะครับ ไม่ทำการใช้ต่อได้นะครับ ไม่แนะนำเลยนะครับ สี่ครับผม ตรงนี้ปั๊มน้ำนะครับ ถ้าปั๊มน้ำรั่วเราจะรู้ได้ยังไงนะครับ ก็คือ มันจะมีน้ำออกรอบๆปั๊มน้ำนะครับ บางรุ่นจะเป็นเติมน้ำหล่อเย็นก็คือสีแดง บางรุ่นเป็นสีเขียวนะครับ ก็จะมีน้ำหล่อเย็นออกมารอบๆตรงนี้นะครับ แต่ถ้าแบบนี้ ถ้าแบบนี้รูปไม่มีนะครับ ไม่มีน้ำหล่อเย็นออกมาก็คือไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ใช้งานได้ปกติครับ สามนะครับ ตรวจดูครีบรังผึ้งนะครับของหม้อน้ำ อย่าให้พับงอปิดช่องทางผ่านของลมนะครับ แล้วก็ไม่ควรสกปรกด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าครีบตรงนี้งอนะครับ ให้เราทำการแงะออกมานะครับ ให้มันตรงนะครับ สี่นะครับ พัดลมระบายความร้อนควรอยู่ในสภาพที่ดีไม่แตกหัก หรือบิดงอเสียหาย เพราะอาจจะทำให้ปั๊มน้ำชำรุดได้ แต่ว่าถ้าเป็นพัดลมไฟฟ้านะครับ ต้องคอยตรวจเช็คว่า พัดลมหมุนด้วยความเร็วที่เท่าเดิมหรือไม่ ซึ่งบางรุ่นนะครับจะมีสอง speed สาม speed แล้วแต่รุ่นนะครับ ถ้าเป็นพัดลมไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ครับ แต่ถ้าเป็นพัดลมที่ติดอยู่กับปั๊มน้ำส่วนมากจะอยู่ในรถกระบะนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ซึ่ง ตรงนี้เราจะรู้ยังไงว่าสภาพดีไหมเรามาดูครับว่ารถรุ่นเราเนี่ยมีกี่ใบพัด สมมุติในรูปนะครับมีหกใบพัด ถ้ามีใบพัดใดใบพัดหนึ่ง หักไป ให้เราทำการเปลี่ยนได้เลยนะครับ เปลี่ยนทันทีเลยนะครับ เพราะ อาจจะทำถ้าเราไม่เปลี่ยนจะทำให้ปั๊มน้ำเราชำรุดเสียหายได้ครับ ห้านะครับ ไม่ควรติดเครื่องยนต์โดยไม่ไม่ได้ปิดฝาหม้อน้ำนะครับ เพราะจะทำให้เกิดตะกันในหม้อน้ำและ ภายในเครื่องยนต์นะครับ เนื่องจากน้ำในรังผึ้งหม้อน้ำระเหยออกมาครับ หกนะครับ หากน้ำในหม้อน้ำแห้งในขณะที่เครื่องยนต์กำลังทำงานและมีอุณหภูมิสูง ไม่ควรดับเครื่องยนต์และเติมน้ำในทันทีนะครับ ให้ติดเครื่องยนต์เดินเบาสักระยะหนึ่ง เพื่อให้อุณหภูมิเย็นลง แล้วค่อยๆเติมน้ำ ที่สะอาดลงไปทีละน้อยนะครับ เนี่ยครับเติมดังรูปเลยนะครับ เจ็ดนะครับ ควรถ่ายน้ำในหม้อน้ำทิ้งทุกๆ สามถึงสี่ เดือน หรือเมื่อเห็นว่าน้ำในหม้อน้ำสกปรกแล้ว เช่น มีสนิมหรือว่ามีคราบน้ำมัน และเราต้องใช้น้ำยาที่ผสมกับน้ำในอัตราส่วน ห้าสิบต่อห้าสิบ เท่านั้นนะครับ จะช่วยไม่ให้เกิดสนิมหรือตะกรันในหม้อน้ำ ทางเดินน้ำก็จะไหลสะดวกได้นะครับ เดี๋ยวมาดูการถ่ายน้ำทิ้งนะครับ ดังรูปที่หนึ่งนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือรูระบายนะครับ ให้เราทำการหมุนออกนะครับ ในบางรุ่นจะเป็นรูน็อตนะครับ จะเป็นน็อต แล้วก็ทำการขันออกนะครับ พอขันออกแล้ว พอน้ำไหลหมดแล้ว เราก็ทำการปิดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ พอปิดเข้าไปแล้ว เราก็ทำการเติมน้ำเข้าไปในหม้อน้ำนะครับ ดังรูปที่สอง พอเติมเต็มแล้วเราก็เช็คดูนะครับ ว่าตรงรูระบายของเรามีรอยรั่วไหม เราลืมใส่ซีลหรือเปล่า พอถ้าถ้าไม่มีรอยรั่วก็ผ่านนะครับ ครับผมสำหรับ การระบายความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ไว้เรามาพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ